ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียค่ะ บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่มีการนำเอา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียค่ะ บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่มีการนำเอาวิดีทัศน์แบบปฏิสัมพันธ์ มาช่วยในการเรียนของนักเรียน และนักเรียนควรจะเลือกเรียนวิดีทัศน์ตามลำดับได้แก่ องค์ 1 องค์ประกอบการเรียนของการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียค่ะ บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่มีการเอาวิดีทัศน์แบบปฏิสัมพันธ์มาช่วยในการเรียนของนักเรียน และนักเรียนควรจะเลือกเรียนวิดีทัศน์ไปตามลำดับ ได้แก่ 1. องค์ประกอบการทำงานของคอมพิวเตอร์ 2. ส่วนประกอบและอุปกรณ์รอบข้างคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ 3. ชนิดและประเภทของอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียค่ะ บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่มีการนำเอาวิดีทัศน์แบบปฏิสัมพันธ์มาช่วยในการเรียนของนักเรียน และนักเรียนควรจะเลือกเรียนวิดีทัศน์ไปตามลำดับ ได้แก่ 1. องค์ประกอบการทำงานของคอมพิวเตอร์ 2. ส่วนประกอบและอุปกรณ์รอบข้างคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ 3. ชนิดและประเภทของอุปกรณ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียค่ะ บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่มีการนำเอาวิดีทัศน์แบบปฏิสัมพันธ์มาช่วยในการเรียนสำหรับนักเรียน และนักเรียนควรจะเลือกเรียนวิดีทัศน์ไปตามลำดับ ได้แก่ 1. องค์ประกอบการทำงานของคอมพิวเตอร์ 2. ส่วนประกอบและอุปกรณ์รอบข้างคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ 3. ชนิดและประเภทของคอมพิวเตอร์
ในการศึกษาบทเรียนแต่ละรายการจะมีเครื่องมือเพื่อช่วยในการศึกษาดังนี้ 1. ปุ่มสำหรับเรียกดูเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม 2. ปุ่มเลือกไปหาตัวช่วย ในการศึกษาแต่ละรายการจะมี ในการศึกษาบทเรียนจะมีเครื่องมือช่วยในการศึกษาดังนี้ 1. ปุ่มสำหรับเรียกดูหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม 2. ปุ่มเลือกไปหน้ารายการเมนู 3. ปุ่มเลือกทำแบบฝึกหัด 4. ปุ่มสำหรับเลือกออกจากรายการบทเรียน 5. ปุ่มไปหน้าต่อไป 6. ปุ่มย้อนกลับ 7. ปุ่มเปิดหน้าต่างที่เรียกขึ้นมา 8. เครื่องมือสำหรับควบคุมศึกษาวิดีทัศน์ด้วยตนเอง 9. ตัวชี้เมาส์เปลี่ยนเป็นรูปนิ้วมือแสดงให้เห็นบริเวณที่สามารถใช้เมาส์เพื่อศึกษาบทเรียนนั้นได้ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปศึกษาบทเรียน นักเรียนควรจะเลือกทำแบบทดสอบก่อน นะคะ และระหว่างศึกษาเนื้อหาบทเรียนแต่ละ รายการควรทำแบบฝึกหัดด้วย ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จจากการเรียนบทเรียนชุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ในการศึกษาบทเรียนนะคะ จะต้องมีเครื่องมือช่วยอย่างนี้นะคะ 1. ปุ่มสำหรับเรียกดูเครื่องมือ ค่ะ ในการศึกษาบทเรียนแต่ละรายการจะมีเครื่องมือเพื่อช่วยในการศึกษาดังนี้นะคะ 1. ปุ่มสำหรับเรียกดูหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม 2. ปุ่มเลือกไปหน้ารายการเมนู 3. ปุ่มเลือกทำแบบฝึกหัด 4. ปุ่มสำหรับเลือกออกจากรายการบทเรียน 5. ปุ่มไปหน้าต่อไป 6. ปุ่มย้อนกลับ 7. ปุ่มปิดหน้าต่างที่เรียกขึ้นมา 8. เครื่องมือสำหรับควบคุมศึกษาวิดีทัศน์ด้วยตนเอง 9. ตัวชี้เมาส์เปลี่ยนเป็นรูปนิ้วมือแสดงให้เห็นบริเวณที่สามารถใช้เมาส์กดเพื่อศึกษาบทเรียนเพิ่มเติมได้ ก่อนที่นักเรียนจะได้เข้าไปศึกษาบทเรียน นักเรียนควรจะทำ ค่ะ ในการศึกษาบทเรียนแต่ละรายการจะมีเครื่องมือเพื่อช่วยศึกษาดังนี้นะคะ 1. ปุ่มสำหรับเรียกดูหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม 2. ปุ่มเลือกไปหน้ารายการเมนู 3. ปุ่มเลือกทำแบบฝึกหัด 4. ปุ่มสำหรับเลือกออกจากรายการบทเรียน 5. ปุ่มไปหน้าต่อไป 6. ปุ่มย้อนกลับ 7. ปุ่มปิดหน้าต่างที่เรียกขึ้นมา 8. เครื่องมือสำหรับควบคุมศึกษาวิดีทัศน์ด้วยตนเอง 9. ตัวชี้เมาส์เปลี่ยนเป็นรูปนิ้วมือแสดงให้เห็นบริเวณที่สามารถใช้เมาส์กดเพื่อศึกษาบทเรียนเพิ่มเติมได้ ก่อนที่นักเรียนจะได้เข้าไปศึกษาบทเรียน นักเรียนควรจะเลือกทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ และระหว่างศึกษาเนื้อหาบทเรียนแต่ละรายการควรทำแบบฝึกหัดด้วย ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จจากการเรียนบทเรียนชุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ในการศึกษาเรียนแต่ละรายการจะมีเครื่องมือเพื่อช่วยในการศึกษาดังนี้นะคะ 1. ปุ่มสำหรับเรียกดูหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม 2. ปุ่มเลือกไปหน้ารายการเมนู 3. ปุ่มเลือกไปทำแบบฝึกหัด 4. ปุ่มสำหรับเลือกออกจากรายการบทเรียน 5. ปุ่มไปหน้าต่อไป 6. ปุ่มย้อนกลับ 7. ปุ่มปิดหน้าต่างที่เรียกขึ้นมา 8. เครื่องมือสำหรับควบคุมศึกษาวิดีทัศน์ด้วยตนเอง 9. ตัวชี้เมาส์เปลี่ยนเป็นรูปนิ้วมือแสดงให้เห็นบริเวณที่สามารถใช้เมาส์กดเพื่อศึกษาบทเรียนเพิ่มเติมได้ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปศึกษาบทเรียน นักเรียนควรจะเลือกทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ และระหว่างศึกษาเนื้อหาบทเรียนแต่ละรายการควรทำแบบฝึกหัดด้วย ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จจากการเรียนบทเรียนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ